วิธีปรับอุณหภูมิตู้นะครับ จะมีฝั่งนี้คือปุ่ม adjust นะครับ อันนี้คือปุ่ม set นะครับ วิธีการปรับนะครับ ให้เรากดปุ่ม set ค้างไว้ ประมาณ สาม วิ ขึ้น เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ ตัวเนี้ยมันจะมี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง เอฟ ศูนย์ สอง เอฟ ศูนย์ สาม เอฟ ศูนย์ สี่ เอฟ ศูนย์ ห้า ไม่แนะนำให้ไป F อื่นนะครับ ให้ใช้ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง เพื่อจะปรับค่าอุณหภูมิตู้เท่านั้นนะฮะ วิธีการถ้ามันอยู่ในโหมด เอฟ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็กดปุ่ม Set นะฮะ ค่าโรงงานจะตั้งมาที่ลบแปดนะครับ เราก็ปรับอุณหภูมินะครับ ลบเจ็ด ลบหก แช่เบียร์ แช่เครื่องดื่มให้เป็นวุ้นนะครับ จะแนะนำที่ลบห้าไม่เกินลบแปดนะครับ ถ้าถ้าลบสี่ ลบสามเนี่ย มันจะไม่เป็นวุ้น มันจะได้แค่เบียร์เย็นจัดเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ แช่ผักผลไม้ได้นะครับ ผัก ผักที่เอามาแช่แทนตู้แช่กระจกครับนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบ นะครับ แม็กซิมัมต่ำสุดของค่าที่จะปรับได้คือลบห้าสิบ แต่ตู้ตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ ตู้ตัวนี้ทำอุณหภูมิได้เต็มที่แม็กซิมัมนะครับ ต่ำได้แค่ประมาณลบสิบแปดนะครับ ห้ามเกินนี้ตัวดิจิตอลเนี่ยออกแบบมาเผื่อไว้ในการในอ่าในการใช้งานกับตู้รุ่นอื่นๆนะครับ ค่าที่ยินยอมจริงๆตู้นี้นะครับ จะแนะนำอยู่ที่ประมาณลบสิบแปด เพื่อจะแช่แข็งสินค้านะแต่ถ้าคุณจะเอาไปแช่เบียร์วุ้นไม่แนะนำนะครับ เบียร์แตกหมดครับ เบียร์วุ้นค่าแนะนำก็คือลบแปดสำหรับอากาศที่ร้อนประมาณสักสามสิบห้าองศานะถ้าอากาศที่มันเย็นหน่อยนะครับ อุณหภูมิสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า องศาก็ปรับไปสักลบห้านะครับ พอได้อุณหภูมิเรากดเซตนะครับ เดี๋ยวค่าโรงงานก็จะปรับค่าให้ปกตินะครับ พวกนี้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับมันนะครับครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้ลบห้านะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นลบห้าแต่ตอนนี้เราจะปรับให้เป็นค่าโรงงานนะครับนะครับ ปรับให้เป็นค่าโรงงานนะครับ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง กดเซตแล้วก็ปรับนะครับ กดค้างไว้มันก็จะวิ่งได้นะครับ จะค่อนข้างจะวิ่งเร็ว โอเคนะครับ ปรับไว้ที่ลบแปดนะครับ โอเคครับ